นี่นะ Inverter R สามสอง โอเคพี่เขาใส่เกจให้นะ หกหกเหลี่ยมมายังพี่
เอาแล้ว
โอเค อ่ะวัด ใส่เกจแล้วนะครับท่อโลนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบนะครับอยู่สองร้อยยี่สิบพีไอเอง อ่ะ ล็อกท่อสองหุ่นก่อนนะครับ หกเหลี่ยมสี่มิลนะครับ
ไฟดูดเนี่ย
ครับมันไม่ต่อกาวนี่ จะดูจี๊ดๆนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน โอเคแล้วก็เตรียมท่อโลไว้นะครับครับเปิดแอร์ก็กด power full นะครับ อ้าว ไม่ full อีก เปิดใหม่นะครับ กด power full นะครับเพื่อให้ ปั๊มดาวได้เร็วนะครับ อ่ะ จะดูจี๊ดๆนะพี่ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยไงนะพี่รองเท้าสีชมพูใส่
ยังไม่ทำ
เดี๋ยวรอดูดน้ำยาแป๊บนึง นี่เดี๋ยวผมยังไม่ได้เก็บเลย ดีพ่อเสียไอ้กลับมาเขาบุ้งตายหมดเลย
นี่แหละผักบุ้ง
ใช่ใช่ผม เรียบ ก็ใช้น้ำแอร์แหละน้ำดิ้งแอร์ ต้องรอหน่อยนึงฮะรอหน่วง พอดีปิดปิดเบเกอร์ไปไง โอเคเริ่มเดินแล้วมั้ง โอเคครับคอมเพรสเซอร์เริ่มเดินแล้วนะ ยังพี่ กำลังลดนะครับ ลงเรื่อยๆอยู่ จนเหลือศูนย์นะครับ ตัวนี้จะไปใช้ที่สวน ไม่ใช้ แป๊บนึงพี่ใกล้แล้ว เอาเลยครับล็อกเลยครับ โอเค แล้วก็ปั๊มดาวแล้วนะ สุดยังพี่ สุดยังครับ
เห็นแล้ว
โอเคสุดแล้วเริ่ม ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับหรือปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไม่ได้ก็ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับ รีโมทมันไม่ค่อยโดน โอเค ง่ายๆก็ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับ โอเค
เห็นแล้ว
โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการ ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ